ร่วมประชุมเสวนากันจำนวน100ท่านนะครับ
โอ้ดี
ค่ะ
จาก4 จังหวัดครับ4จังหวัดภาคใต้ก็คือนครศรีธรรมราช
เลยครับ
อืม
มีจังหวัดพัทลุงมีจังหวัด
อืม
สุราษฎร์ธานีและก็
อืม
จังหวัดสตูลครับผม
ค่ะ
อ๋อ
เข้าร่วม
ผอ
ดีครับ
ประชุมสัมมนากันครับ
ก็เลยเดินสายไปต่างจังหวัดนี่เอง
อ่า อ่าดีดีดีครับผมครับผม
ครับแล้วก็สัปดาห์นี้วันพรุ่งนี้จะเดินทางไป จัดประชุมที่โซนภาคเหนือครับที่จังหวัดลำปางครับ
โอ
อ๋อ
ก็จะมีจังห้วัดลำปางลำพูนเชียงใหม่และจังหวัดแพร่เข้าร่วมสัมมนาเป็นเครือข่ายประกันสังคมตามมาตรา
ค่ะ อ่า อืม
40 ครับ
ดีเลยครับนี่ผู้ชมผู้ฟังที่ลำปางก็ฟังกันอยู่ด้วยชมกันอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เน้นที่เรื่องของการเบิกเงินชดเชยการขาดรายได้
ค่ะ
ของผู้ประกันตนตามมาตรา
ครับ
40 ครับ
อืมค่ะสำหรับเงื่อนไขของการเกิดสิทธิ์ของการขอรับประโยชน์ทดแทนการขาดรายได้กรณีประสบอันตรายหรือว่าเจ็บป่วยสำหรับ
ครับ